มื้อนี้รับคำท้านะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ ลูกหลานมนุษย์ถ้ำนะครับ หนุ่มคนนี้นะครับมาคอมเมนต์นะครับ บอกว่านะครับ ประเทศไทยนะครับ ถนนหนทางในเขตชานเมืองนะครับ กะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ บ่ต่างหยังจากประเทศลาวนะครับ คือหนุ่มคนนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาเคยทำงานนะครับ แถวเขตชานเมืองนะครับ นะ ท้าให้ผมมาถ่ายถนนครับพี่น้องครับ ว่าแถวชานเมืองนี่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ บ่ต่างหยังจากบ้านเฮาเลยนะครับ หรือว่าไม่ต่างอะไรจากฝั่งลาวนะครับ มื้อนี้ผมรับคำท้าครับ ก็คือหนุ่มคนนี้มาคอมเมนต์ล้นแล้วครับนะ หลายวันแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้นะครับ ถือโอกาสดีผมมาแถวเขตปทุมธานีนะครับ ก็เลยนะครับรับคำท้านะครับพี่น้องครับ มาถ่ายให้ดูนะครับนะ หนุ่มคนนี้บอกว่าถนนชานเมืองนะครับของประเทศไทยนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อไม่แตกต่างจากฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวผมจะหา หรือว่านะครับเรามาจับตาดูด้วยกันนะครับ ว่ามันจะมีหลุมมีบ่อจริงหรือเปล่านะครับผม นะครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศนะ คือเขตชานเมืองครับนะ เนี่ยแถวอำเภอบางกะดีนะครับ จังหวัดปทุมธานี นี่ครับ พี่น้อง FC ท่านไหนอยู่เขตนี้ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ ทักทายกันได้นะครับผม จับตาดูครับผมพี่น้องครับ เนี่ยครับ ดูครับ นี่น่าจะเป็นโรงเรียนหรือเปล่าครับเนี่ย ใหญ่มากๆเลย โอ้โหนะครับ นี่ครับผม โรงเรียนนะครับเนี่ย ใหญ่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับผมว่าจะมีหลุมมีบ่อนะครับ อย่างเช่นลูกหลานมนุษย์ถ้ำนะครับ ได้กล่าวไว้บ่นะครับว่านะครับผม ว่าอยู่เมืองไทยนะครับ ทำงานที่ไทยมาแล้วนะครับผม หนุ่มคนนี้นะครับบอกว่าถนนนะครับชานเมืองของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นหลุมเป็นบ่อหลายที่นะครับ เนี่ยผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ รับคำท้าเลยนะครับผมว่า ถนนเมืองไทยนี่มีหลุมมีบ่อจริงหรือเปล่านะครับ เบิ่งครับ นี่ครับผม ถนน โอ้โหนะครับ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับ อยากให้หนุ่มลาวได้ดูนะครับผมว่าเขาไปอยู่ที่ไหนนะครับนะ คือเมืองไทยนี่ถนนถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อจริงนะครับ จะมีนะครับ โอ้โห ชาวบ้านร้องเรียนอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าคนที่รับตรงนี้นะครับเนาะ เป็นนายกเทศบาลนะครับ เป็น อบต. ต่างๆนะครับ บอกเลยว่าคุณจะไม่ได้อยู่นะครับ หรือว่าชาวบ้านนะครับ จะไปร้องเรียนแน่นอนนะครับ ถ้านายก อบต. หรือว่าคนที่นี่ครับผมรับหน้าที่เกี่ยวกับจังหวัดนี้นะครับผมเนาะ หรือว่าเกี่ยวกับตำบลนี้นะครับ คือประเทศไทยจะแตกต่างนะครับผม ถ้าเกิด ประชาชนนะครับ ไม่ไว้ใจแล้วนะครับ รอบหน้าเขาจะไม่เลือกตั้งอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็เห็นเขาติดป้ายหาเสียงกันอยู่นะครับ นี่แหละครับผม คือนี่ครับ เห็นบ่ จะมีป้ายหาเสียงกันเยอะนะครับ คือถ้าคุณทำงานไม่ดีนะครับ ประเทศไทยจะ หรือว่าประชาชนไทยเขาจะไม่เลือกตั้งคุณมาเป็นแน่นอนนะครับนะ คนที่คุมนะครับ เป็นนายกเทศบาล เป็นอะไรเกี่ยวกับนี่แหละครับผม การเมืองนี่แหละครับ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ คืองบประมาณนะครับ ในแต่ละจังหวัดเนาะ หรือว่าแต่ละตำบลอย่างเงี้ยครับผม จะเป็นการซ่อมถนนนี่แหละ เห็นไหมครับ นี่ครับผม ถนนแบบ โอ้โห นะครับ หาหลุมหาเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างหนุ่มลาวพูดนะครับ ไม่มีเลยครับผม ลูกหลานมนุษย์ถ้ำนะครับ ทำงานที่ไทย แต่นะครับ ไม่ซึมซับนะครับผม เกี่ยวกับ หรือว่ายังอยู่ในวงแคบอยู่นะครับผม ไม่เห็นความเจริญประเทศไทยนะครับ ผมยอมรับนะครับว่า โอ้โห ถนนดีมากนะครับ ถนนดีมาก ไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะครับ ผมขับรถมานะ คือผมนั่งโบ๊ทมานะครับ ขออภัย เดี๋ยวจะว่าผมขับรถอยู่ในประเทศไทย ไม่มีใบขับขี่อีกนะครับ นี่ครับ ผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะครับ นี่ครับ โอ้โห ครับพี่น้อง คือถนนดีมากนะ บอกเลยว่าเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างหนุ่มลาวพูดไม่มีครับ นี่แค่ชานเมืองนะครับ ถนนชานเมืองประเทศไทย คือถนนเมืองไทยนะครับ ตั้งแต่ข้ามมานะ ตั้งแต่นู่นนะครับ จังหวัดอุบลมา คือถนนจะดีมากนะครับ แบบหลุมบ่อไม่มีครับผม นี่ครับ จะให้ดูนะครับผมว่าดีแค่ไหนนะครับ นี่ครับผม ถนน ป๊าด พี่น้อง ถนนแบบงามแฮงครับ ถนน โอ้โห นะครับ เนี่ยครับ สามสี่เลนนะครับผม ฝั่งนี้เนาะ เนี่ยมีเกาะกลางด้วยครับ ถนนเมืองไทย โอ้โห หนุ่มลาวคิดแล้วจั่งใดครับ ว่าอยู่เมืองไทย เคยทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เนี่ยเมื่อกี้กระบะขับเลนนี้นะครับ แล้วเขาก็ชิดซ้ายนะครับผม เพื่อให้รถมอเตอร์ไซค์นะครับได้วิ่งเนาะ นี่ครับ ขับรถมีกฎระเบียบกันมากครับ เห็นน้ำใจเลยนะครับผมว่ามอเตอร์ไซค์จะแซงนะเมื่อกี้เนาะ แล้วก็รถกระบะเขาก็หลบให้เลยนะครับผม โอ้โห นะครับ นี่นะครับ เบิ่งครับถนน ป๊าด ครับพี่น้องเอ้ย ถนนเมืองไทยบ่มีแน่นอนครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ อย่างที่ลูกหลานมนุษย์ถ้ำนะครับ บอกว่าเคยอยู่เมืองไทยนะครับ ถ้าผมมาถ่ายพี่น้องนะครับ ถ้ามาถ่ายว่าบ่เชื่อไปเบิ่งนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อแน่นอนนะครับ บ่เชื่อไปถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า บอกว่าเคยทำงานนะครับ เขตชานเมืองนะครับ นี่ครับ ผมมาตามหาด้วยครับ เนี่ยครับ แถวชานเมืองปทุมธานีนะครับ ให้รู้นะครับผมพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นะครับผม นี่ มื้อนี้ผมถือโอกาสนะครับ มาแถวปทุมเนาะ ก็เห็นหนุ่มลาวคนนี้คอมเมนต์มาเยอะแล้วนะครับผม คอมเมนต์ไว้นานแล้ว ผมก็เลยมาตอบให้นะ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาแถวนี้ หรือว่าไม่มีโอกาสได้มาแถวชานเมืองนะครับ วันนี้มาเขตชานเมืองก็เลยถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะว่านะครับ ถ่ายแต่ถนนกรุงเทพ จะว่าแต่ชมแต่ประเทศไทยนะครับ คือประเทศไทยถนนจะดีทุกๆที่นะครับ ทุกๆเขตนะ อันนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมีเกาะกลางถนนด้วยครับผม แค่เกาะกลางถนนนะ มันเท่ากับถนนบ้านผมแล้วนะครับ เนี่ยเกาะกลางเขานะแบบใหญ่ นี่ครับผม ฝั่งนี้ 3 เลนนะครับ ฝั่งนั้นน่าจะ 3 เลนเหมือนกัน ถนนใหญ่มากๆนะครับ เมืองไทยคือแบบ ป๊าด พี่น้อง เพิ่นสร้างถนนกันแบบ คือแบบ โอ้โหเนาะ บ่ประหยัดงบประมาณเลยครับผม สร้างแบบทุ่มเทอีหลีครับ นี่ครับผม ป๊าด พี่น้องเห็นบ่ครับ มีบ่ครับหลุมบ่อ อย่างลูกหลานมนุษย์ถ้ำได้กล่าวไว้นะครับ นี่ครับ ถนนแบบ อื้อหือ ยาวเหยียดนะครับ แบบว่าตรงเลยครับผม ถนนตรงแบบ อื้อหือ นะครับ สุดยอดดีๆ เห็นบ่ครับผม เนี่ย ผมจับตาดู มันจะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างหนุ่มลาวได้กล่าวไว้บ่ครับ เนี่ยครับ ถนนแบบ โอ้โห ถนนแบบตรงแฮงครับผม นี่ครับ ผมรับคำท้าครับพี่น้องนะครับ คนอย่างผมเนาะ คือพาคุณมาดูให้เห็นกับตานะครับ คนที่มาพูดให้กับประเทศไทยนะครับ ในมุมมองที่มันไม่ใช่ความจริงนะครับ ผมก็เลยเนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ป้ายรังสิตเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ยแถวนี้ครับผม ปทุมธานีนะครับ เขตนี้เขตชานเมืองนะครับ เขตปทุมเนาะ ใครก็รู้ดีว่าเขตปทุมจะเป็นเขตนอกเมือง เป็นเขตก่อนจะเข้ากรุงเทพนะครับ นี่คือเนี่ยปทุมธานีนะครับ เห็นไหม ตึกอาคารก็ยังไม่สูงนะครับ แต่เรื่องของการสร้างนะครับ ถนนหนทางเนาะ นี่ครับ จะเห็นเลยครับว่าถนนแบบดี ดีแฮงครับ ถนนแบบงามแฮง ยอมรับเลยครับพี่น้องว่าถนนแบบเพิ่นสร้างแบบบ่ประหยัดงบเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ มีเกาะกลางแบบ โอ้โห นะครับ นี่ครับ มีที่กั้นนะครับผม นี่ครับ ถนนแบบ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ซื่อแบบจึกเลยครับ ถนนแบบดีแฮงครับพี่น้อง ผมเห็นเนี่ยผมยังโอ้โหนะครับ ถ้าบ้านผมมีแบบนี้นะ จะดีมากนะครับ นี่นะครับผม อยากให้หนุ่มลาวที่มาคอมเมนต์นะครับผมเนาะ ลูกหลานมนุษย์ถ้ำนะครับ อยู่เมืองไทยมาหลายปี เพิ่นว่านะครับ บ่ฮู้ว่าเว้าเอาบ่นะครับ หรือว่าจั่งใด ผมเลยอยากท้าพิสูจน์ให้เห็นนะครับ ว่าของแท้ของจริงต้องแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยจะเข้ามาเขตในนิดนึงนะครับผม ตอนนี้จะเป็นเหมือนข้างหน้านี่จะเป็นรถไฟนะครับ สายสีแดงนะครับ ผมจะเดินทางไปรถไฟนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับผม จะมีรางนะครับ รถไฟหรือว่าน่าจะเป็นทางด่วนหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจข้างหน้าเนาะ นี่ครับ เมื่อกี้เรามาไม่เห็นแบบเส้นทางยกระดับเนาะ เพราะมันเป็นเขตนอกเมืองนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ ก็แต่ว่าถนนนี่แบบดีนะครับ ถนนดีแฮง นี่ครับ เบิ่งเลยครับผม ถึงว่าไม่มีถนนนะครับ หรือว่าไม่มีทางยกระดับเนาะ แต่ว่านี่ครับ ถนนบ้านเพิ่นแบบดีแฮงนะครับ ในเขตนี้นะครับ นี่ครับ ชานเมืองของจริงนะครับ เพราะว่าหนุ่มลาวคอมเมนต์บอกว่าชานเมืองเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ไม่แตกต่างนะครับ จากฝั่งลาวเลยนะครับ ผมก็เลยนี่นะครับ มาท้าให้ดูนะครับ ได้เห็นกับตา นี่ครับ มาดูเลยครับผมนะ ผมกล้าพิสูจน์เลยครับผม เพราะว่าผมเห็นทุกที่นะครับ ก็ถนนแบบว่าดีนะครับ ดีแฮง บอกเลยว่าเป็นหลุมเป็นบ่อบ่มีครับเมืองไทยนะครับ นี่นะครับผม เนี่ยจะถึงรถไฟนะครับผม รถไฟสายสีแดง นี่ครับ จะมีทางยกระดับนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ บ่มีเลยครับหลุมบ่อ อย่างหนุ่มลาวเว้านะครับผมนะ สุดยอดอีหลีครับเมืองไทย โอเคครับผมพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอโดยดีตลอดมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ